เดี๋ยวปึ๊บ ขยะอยู่ไหนครับ ใส่รถ ผิดแล้ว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 เอาใหม่เอาใหม่ ตั้งใจเล่นเกินไปไหมเอาตั้งใจเกินไปหรือเปล่า ใส่ปลาครับและตอนนี้นะครับพี่เก่งอยู่สถานที่สำคัญแห่งหนึ่งนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเกาะสมุยนะครับเรียกว่าถ้าใครไม่ได้มาที่นี่นะครับเหมือนไม่ได้มาเกาะสมุยนะครับ หญิงใต้หญิงยายครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับผม
ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาชวนผม We want to know about paradise. It's time it's really hard to find. Sunshine is rising all the time at เกาะสมุย เป็นแค่เพียงเกาะหนึ่งอยู่เคียงด้ามขวานทะเลอ่าวไทยหาดทรายก็สวยไม่เป็นรองใครเกาะบ้านผม มีแค่เพียงต้นพร้าวและลิง
พี่เบิร์ดครับหลังจากที่เราดูการแสดงนกที่สวนนกหน้าเมืองแล้วนะครับภารกิจต่อไปเนี่ยเราจะไปเที่ยวไหนกันดีครับเห็นนั่งรถแบบ four wheel
อืม หลังจากนี้นะครับเราจะไปน้ำตกหน้าเมืองสองกันครับซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยงามและมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของสมุย
และ
โดย
ระยะทางจากสวนนกหน้าเมืองไปถึงน้ำตกเนี่ยใช้เวลาประมาณ
10 นาทีเท่านั้นเองครับผม
10 นาทีเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม
ถ้าใครมาที่เกาะสมุยแห่งนี้นะครับมาเที่ยวสวนนกหน้าเมืองนะครับสิ่งที่สำคัญเลยควรจะแวะน้ำตก
หน้าเมืองสองครับผม
แห่งนี้นะ ครับผมเดี๋ยวเราไปชมน้ำตกกันครับผม
ครับผม
Time is really hard to find. Sunshine is rising all the time at เกาะสมุย
ครับและตอนนี้นะครับพี่เก่งก็มายืนอยู่ที่น้ำตกอะไรครับพี่จุ้น
ตกน้ำเมืองสองครับ
พี่จุ้นนะครับเป็นเพื่อนเก่าแก่เลยโอ้โหเจอกันมาเท่าไหร่10 กว่าปี
10 กว่าปีแล้วครับ
ไม่น่าเชื่อว่าจะมาเจอกันที่เกาะสมุย
<laughs>
พี่จุ้นมาทำอะไรที่เกาะสมุยขึ้นต้นมะพร้าวหรือเปล่า <laughs> ตายแล้วมาทำงานปั้น
เอา มาทำงานปั้นครับ
งานที่เรารักใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาพี่เก่งกับแฟนรายการบ้านงูยิ้มไปเที่ยวน้ำตก
อ่ะฮะน้ำตกน้ำเมืองสองตอนนี้ออกตัวนิดนึงนะครับน้ำไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะเป็นหน้าแล้งครับไม่ค่อยสวยเหมือนหน้าฝน
นะครับผม น้ำไม่ค่อยมี ผมคิดว่ามาเกาะสมุยเนี่ยต้องมาเที่ยวทะเลอย่างเดียวผมไม่นึกเลยว่าจะมีธรรมชาติที่มีน้ำตกด้วย
ครับ ครับผม
แสดงว่าคนที่มาเกาะสมุยเนี่ย นอกจากมาเที่ยวทะเลแล้วก็ยังมาเที่ยวน้ำตกได้อีกเรียกว่าหลายรสชาติเลย
ได้ครบ
มาได้ครบทุกอารมณ์
ครับผม
เล่นน้ำตกนะครับแล้วก็ในบริเวณของน้ำตกเนี่ยมันจะมีอะไรนะกิจกรรมอะไรบ้างครับเนี่ย
ได้ ก็มี adventure ครับ adventure point อยู่ตรงนี้นะครับ
อ่าฮะ
โหนสลิงแล้วก็มีสไลเดอร์หรือไม่ก็จะเล่นน้ำธรรมชาติอะไรก็ได้มีบ่อให้เล่น
ครับผม อ๋อคือข้างหน้านี่เราก็จะเป็นน้ำตกธรรมชาติคือคนที่อยากจะอิงธรรมชาติหน่อยนะครับมาเล่นน้ำตก
ฮะ
อ่ะ อันนี้
ก็ ชั้นบนๆก็จะมี ลำห้วยเนี้ยลำน้ำเนี่ยจะมีปลาดุกมีปลาเวียนแล้วก็พวกตะภาพอะไรอยู่ข้างบนก็มีนะฮะ
มีสภาพด้วยเหรอครับผมแล้วนอกจากกิจกรรมตรงน้ำตกธรรมชาติแล้วเห็นมี
ครับมี
adventure โหนสลิงลงมาแล้วยังมีอะไรครับเมื่อกี้เห็นมีเครื่องเล่นทางน้ำด้วย
ครับ เครื่อง เล่นทางน้ำครับมีสไลเดอร์ครับ
มีสไลเดอร์ก็อิงมาจากน้ำตก
ครับ
ดึงน้ำมาจากน้ำตกนี้ใช่ไหมครับ
ครับคือแบ่งน้ำมานิดหน่อยครับ
ครับผมอ๋อฮะปกติทางนี้ก็จะเป็นน้ำตลอดเลยสิ
อันนี้น้ำไม่มานี่ครับน้ำเขาจะ เลาะไปทางนู้นครับ
แล้วไปทางนั้นคือลงจากแอ่งนี้แล้วไปทางนู้นเลย
ครับผม แต่ถ้าหน้าน้ำเยอะๆก็ทางนี้จะเดินไม่ได้แล้วครับน้ำเต็มหมด
จะมีน้ำนะครับอันนี้ก็พวกนักท่องเที่ยวต่างประเทศทั้งนั้น
ครับ ครับ
หลังจากรายการบ้านงูยิ้มออกไปเนี่ยถ้ามีแฟนรายการอยากจะมาเที่ยวน้ำตก
นะฮะ
แห่งนี้นะครับ
ครับผม
เขาจะติดต่อได้ยังไงครับผม
อ๋อง่ายๆครับพี่จงรักเลยครับ
หลังจากดูนกแล้ว
ใช่ครับ
ติดต่อพี่จงรักเลย
จงรักเลยครับ
ครับผม อย่าลืมนะครับมาเที่ยวที่น้ำตกแห่งนี้ด้วยนะครับ เยี่ยมมากครับ
เยี่ยม
หลังจากที่เราไปดูน้ำตกนะครับพี่จุนก็พาผมมาพบกับพี่ยาพี่ยาครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
พี่ยาครับพี่ยาแต่งตัวแปลกๆเนี่ยพี่ยาจะให้ผมมาทำอะไรครับเนี่ย
จะให้ไปเล่นกิจกรรมโหนสลิงครับ
โหนสลิง
โหนสลิง
หรือว่ากลางอากาศอิงธรรมชาติผ่านต้นมะพร้าววัด
กลางอากาศใช่ครับใช่ แน่นอนครับ
ผ่านชันน้อย
ผ่านนะก็ผ่านเหมือนกันครับ
ครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะแต่งตัวเพื่อจะไปขึ้นสลิงนะครับแล้วดูกันว่า
โอเค ครับได้เลยครับ
ภารกิจนี้มันจะตื่นเต้นขนาดไหนครับเชิญครับ
โอเคครับมาตามมาเลยครับ
แต่ลิงบ้านผมมันดังกว่าใครเรื่องขึ้นพราว แต่ทำให้ใครต่อใครจึงอยากให้ผมพาไป นี่มันมีดีอะไรที่บ้านผม ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาชวนผม We want to know about paradise. This time is really hard to find. Sunshine is rising all the time at เกาะสมุย เป็นแค่เพียงเกาะหนึ่งอยู่ไกลพ้นท้องทะเลออกไปแต่มีผู้คนที่มีน้ำใจ จนเปี่ยมล้นล้นล้น คนไทยคนฝรั่งอยากไปบนเกาะทุกแห่งทุกคน ก็ตกลงพาไปทุกคนให้สมใจ ทำให้ใครต่อใครจึงอยากให้ผมพาไป มันมีดีอะไรที่บ้านผม ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาชวนผม We want to know about paradise. This time is really hard to find. Sunshine is rising all the time at เกาะสมุย พาคุณไปหาดเฉวงที่มีผู้คนครื้นเครงไม่เคยได้นอนหลับไหล CHAWNG if you wanna see the color of nightlife ว่าจะพาคุณนั้นไปดูหินที่เกาะสมุยของเราก็มีหินตาหินใหญ่ Ladies and gentlemen, let's see one of them at หินตาหินใหญ่ ว่าจะพาคุณนั้นไปดูควายที่เกาะสมุยของเรานั้นก็มีควายโชว์ If you need an exciting about the fighting but you waste your time. ว่าคุณพาไปบนถนนล้อเลี้ยววิ่งวนบนถนนรอบเกาะไปกินเงาะทุเรียน ลางสาด น้ำมะพร้าว ซีฟู้ด มังคุดที่มันอร่อยสุดๆถ้าหากว่าคุณนั้นชอบ เธอลบเรามานานอยากไปกับผมสองคน เธอคงเกินจะทนเลยชวนผม สมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาชวนผม We want to know about paradise. This time it's really hard to find. Sunshine is brighting all the time at เกาะสมุยนะนะนะที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาชวนผม We want to know about paradise. This time it's really hard to find. Sunshine is brighting all the time at เกาะสมุย
ครับหลังจากนะครับที่พี่ยาพาพี่เก่งไป เล่นเสียวตอนแรกพี่นึกผมก็นึกว่าเล่นเสียวสยิมเกยอะไรที่แท้พาพี่เก่งไปทำอะไรครับพี่
พาไปโหนสลิงครับ
โหนสลิงนะครับ
ครับผม
อยากจะให้พี่ยาสรุปการโหนสลิงครั้งนี้นะครับว่ากิจกรรมมันมีด่านอะไรบ้างครับผม
มันก็มีด่านไม้กวาดนะครับขี่ไม้กวาดเพอร์รี่พอตเตอร์นะครับ
ไม้กวาด แบบ
นะ
ซอฟต์ๆก่อน
soft ครับแล้วก็สะพาน3เส้นครับด่านที่ 2นะฮะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ด่านที่3คือโหนสลิงสลิงจากข้างบนนะฮะความยาวประมาณ150เมตร
ครับผม ครับผม
แล้วก็ที่3ก็สลิงเหมือนกันนะความยาวเกือบ200เมตรครับด่านสุดท้าย
ครับผมครับผม
ครับ
พี่ยาครับถ้าเกิดแฟนรายการบ้านงูยิ้มเห็นพี่เก่งมาโหนสลิงกับพี่ยาวันนี้ครับแล้วเกิดอยากจะมาเล่นเสียวเหมือนพี่เก่งบ้างนะครับจะเดินทางหรือติดต่อยังไงครับผม
ก็มาที่ร้านพี่จงนะฮะร้านสวนนกนะครับ
สวนนกหน้าเมือง
จาก หน้าเมือง2ครับจากสวนนกไปก็ไม่ไกลครับมาถึงแป๊บเดียวก็ถึงประมาณไม่ถึง15นาทีก็ถึงครับขับรถขึ้นมาฮะ
ครับผม ครับผมแล้วก็มาเล่นเสียวเหมือนพี่เก่งนะครับ
ใช่ครับใช่
ครับผม
ครับ
ถ้าจะซื้อรถมือสองต้อง V88 มีให้เลือกกว่า 200 คัน การันตีท้าพิสูจน์เพราะเรา V88 เป็นแหล่งศูนย์รวมรถกระบะมากที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ รถทุกคันสวยสุดสะดุดตาทั้งราคาและคุณภาพเหมือนใหม่ ใช้งานได้เลย เรา V88 รับซื้อและรับแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกยี่ห้อ เปิดบริการถนนกิ่งแก้วบางพลีติดกับปั๊มบางจากไม่เพียงเท่านั้น V88 ยังมีบริการหลังการขายการันตีรถทุกคันที่ซื้อกับเรา ถูกดีสวยเด่นเน้นคุณภาพต้อง V88 หน้าฝนนี้ V88 จัดให้โปรโมชั่นพิเศษ ดาวน์เริ่มต้นเพียง 4,980 บาท พร้อมพบโปรโมชั่นป๋าป๋าพาเมียมารับส่วนลดทันที 30,000 บาท พบกันได้ทุกวัน 2 สาขา ถนนบางพลีกิ่งแก้วฝั่งวัดหลวงพ่อโต หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 086 344 7055 และ 02 751 1677
บริษัท One Point Service Center จำกัด ศูนย์จำหน่ายเครื่องปรับอากาศทุกยี่ห้อ พร้อมอะไหล่และโครงแอร์ โดยรับติดตั้งซ่อมแอร์แบบครบวงจรโดยทีมช่างที่มีประสบการณ์ และนอกจากนั้นบริษัท One Point Service Center จำกัด ยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นจำหน่ายทุกยี่ห้อ และเครื่องกรองน้ำพร้อมติดตั้ง และกล้องวงจรปิดคุณภาพสูงคอยให้บริการ สนใจติดต่อ 0802112112 0863761155 ทุกเครื่องการันตีมีปัญหาบริการฟรี บริษัท One Point Service Center จำกัด ไม่แพงอย่างที่คิด รับสมัครผู้ช่วยช่างแอร์ เพศชายไม่จำกัดวุฒิการศึกษาไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ สนใจติดต่อ 0802112112 0863761155 บริษัทวานิชอนันต์อินเตอร์เทรดจำกัด ได้รับสิทธิ์เป็นผู้แทนของบริษัทเดนโซประเทศไทยจำกัด ในการให้บริการตรวจเช็คและซ่อมแซมแอร์รถยนต์ ภายใต้แบรนด์เดนโซด้วยความเป็นมาตรฐานโดยทีมงานช่างมืออาชีพ ที่ผ่านการฝึกอบรมจากบริษัทเดนโซประเทศไทยจำกัด พร้อมทั้งการันตีอะไหล่แท้ของแอร์เดนโซ 100% ในราคามาตรฐานที่คุณพอใจ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 17:30 น.เรามีห้องรับรองลูกค้าติดแอร์เย็นฉ่ำ พร้อมเครื่องดื่มเย็นๆไว้คอยให้บริการระหว่างรอ สนใจติดต่อ 02-759-8890-2 บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ ซอยทางเข้าเทศบาลตำบลบางเมือง ติดกับถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกบริหารงานโดย คุณสุรชัย วานิชยชาติ กรรมการผู้จัดการ บริษัทวานิชอนันต์อินเตอร์เทรดจำกัด
บอลชนน้องบอลโอ้ banana banana My God โอ้
ไม่จับกันไม่อุ้มอ่ะ ฮะไม่อุ้มอ่ะ
Look Mr. Mui He kiss no one choreographer to you. Be careful man. Thank you sir, thank you. ไปซีบาขอบคุณครับ โอ้ big one
ไกลอ่ะไม่ยอมเข้าใกล้ๆอ่ะ
ครับคุณหมอ อยู่ดีๆ Thank you. And the last one.
มันอยู่ในรัศมีของมันนะ
You see?
ครับและตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับนักแสดงงูเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์อาชีพการแสดงงูโชว์นะครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อมุ้ยครับ
ชื่อจริงเลยครับผม
นายปราโมทกลีบจำปีครับผม
ครับและที่นี่คือ เขาเรียกที่ไหนครับเนี่ย
ฟาร์มจระเข้สมุยครับ
ครับแล้วก็มีการแสดงงูด้วยอยู่ที่เกาะสมุยนะครับผม
ครับ ครับเกาะสมุย
ดั้งเดิมพื้นเพเป็นคนจังหวัดสมุยหรือเปล่าครับเนี่ย
เป็นคนสมุไม่ใช่ครับคนสุรินทร์ครับ
ไม่ใช่ คนสุรินทร์คนสุรินทร์
แต่ว่าเป็นคนเลี้ยงช้างครับ
อ๋อเมื่อก่อนเป็นคนเลี้ยงช้างแล้วก็เอามาทำอาชีพงูได้ยังไงอ่ะ
ครับ เห็น
ชีวิตเป็นยังไงบ้างผกผันยังไง
แต่ก่อนเลี้ยงช้างก็เลยเห็นเขามีรายได้ดีกว่าก็เลยเปลี่ยนมา
อ๋อ งูดีกว่า
ฝึกเล่นงูดีกว่า
นะครับผมอ๋อแล้วที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยมีพลาดมีอะไรบ้างไหมครับเนี่ย
มีครับมี
ผมเห็นที่หมู่บ้านงูจงอางนี่ I love you กันหมดเลยเนี่ยนิ้วหายไปหมดเลย
นี่ก็โดนมาครั้งเหมือนกันครับ
อะไรครับผม
ประมาณตรงนี้
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างครับผม
ก็นอน ICU ไปคืน
คืนหนึ่งครับผม
ฉีดเซรุ่มไป25มั้ง
อ๋อแสดงว่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่เสี่ยงพอสมควรนะครับผมเพราะว่าอยู่กับงูพิษ นะครับก็อาจถึงชีวิต
ก็ โดนเป็นประจำอะครับจนชินแล้ว
เป็นประจำมาครับผมแล้ววันนี้อ่ะเดี๋ยว พี่เก่งจะให้โชว์ฉกโดย งูเห่าพี่ยังไม่กล้างูจงอางพี่ยังไม่กล้าขอเป็นไอพิษอ่อนๆหน่อยได้ไหมอย่างประมาณว่า
โอเคโอเค ป้องทอง
พองทองนะครับจะฉกลูกโป่งให้ดูแต่พี่ขอจับฉกกลางอากาศนะ
ครับ ได้
ครับเดี๋ยวรอให้หน่อยนะ นะ ว้าวโหเป็นยังไงบ้างครับ มันเยี่ยมมาก ขออีกทีได้ไหมครับขออีกทีได้ไหมครับ
มีอีกลูกไหม
มี โอ้โห เป็นยังไงบ้างเอาละครับ
ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาชวนผม
นะครับผม
We want to know about paradise. Time is really hard to find. Sunshine is riding all the time. At เกาะสมุย
ระวังมันหัน
เป็นแค่เพียงเกาะหนึ่ง
เฮ้ยอย่ายกด้วยเดี๋ยวจะเอาลูกโป่งชก
ทะเลอ่าวไทย
บอกอยู่เนี่ย
สวยไม่เป็นรองใครเกาะบ้านผม มีแค่เพียงต้นพร้าวและลิงทั้งมวลที่สนว่องไวแต่ลิงบ้านผมมันดังกว่าใคร
ว้าวทันไหม อีกลูกนึง
แต่ทำให้ใครต่อใครจึงอยากให้ผมพาไป นี่มันมีดีอะไรที่บ้านผม
ทำงานหน่อยลูก
มันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาชวนผม
สำหรับเกาะสมุยเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความน่าสนใจอีกสถานที่หนึ่งที่รวมความหลากหลายในธรรมชาติไว้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเลที่ใสเป็นสีคราม ตัดกับหาดทรายสีขาวและยังมีธรรมชาติ อีกมากมายน้ำตกและต้นไม้ที่ร่มรื่น สวยงามทำให้เกาะสมุยสถานที่ที่อันดับต้นๆของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติถ้ามีโอกาสต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งนะครับไม่ทราบว่าคุณเคยมากันหรือยังนะครับสำหรับวันนี้ รายการบ้านงูยิ้มต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
คนไทยคนฝรั่งอยากไปบนเกาะทุกแห่งทุกคนก็ตกลงพาไปทุกคนให้สมใจ ทำไมใครต่อใครจึงอยากให้ผมพาไป ที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาชวนผม We want to know about paradise. It's time it's really hard to find. Sunshine is brighting all the time at เกาะสมุย เป็นแค่เพียงเกาะหนึ่งอยู่